สวัสดีทุกท่านนะคะยายฉิมมาอีกแล้วนะคะ สวัสดียามบ่ายนะคะ วันนี้พอดีว่าไปรับของมาวันนี้สั่งของมานะคะ ก็เลยจะมาแกะกล่องนะคะ แกะกล่องของที่สั่งนะคะ เป็นของที่เราซื้อมาสั่งมาจากร้านไทยนะคะ ให้น้องที่ในเมืองส่งมาให้ ดูที่ว่าเราได้อะไรมา เดี๋ยวมาดูด้วยกันเลยนะคะ ว่าเราได้อะไรมา อันนี้เป็นกล่องพัสดุที่น้องก็ส่งมาให้ โอ้โห ติดเทปซะแน่นหนาเลยนะคะ ของนี่ต้องเป็นอะไรที่แบบว่ามันต้อง เดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน ยังไม่อยากจะบรรยายอ๋อแน่นหนาแบบกลัวแบบว่ามันหล่นมากเลย คือทรงแกะยากเท่าล่ะ โอ้โหนะพี่น้องนะ กว่าจะแกะได้ ส่งมาจากเมืองละ ไม่ใช่นะคะ เมืองอะไรเอ่ย เอาตัมเปเล่นะคะ ส่งมาจากตัมเปเล่ มีอะไรบ้างนะคะ พี่น้องมาดู โอ้ยตายแล้ว สั่งสองอย่างได้พริกมาด้วย พริกหวานเด้อพี่น้องจะได้ตำแจ่วกับบัดนี้ละคอยอ่ะ พริกหวานนะคะ โอ้ได้มาเยอะเลยอ่ะวางตรงนู้นก่อน ดูมันโดนความเย็นมันลวกอย่างนี้เลยนะคะ พอโดนอากาศเย็นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลย โอ้โห ได้ตำแจ่วแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละจะเผาพริกวันนี้แหละ 4ห่อนะคะพริกหวาน โอ้ my god โอ้โห นางเอาอะไรมาให้ค่อยเยอะแยะมากมายเนี่ย กล่องอะไรเนี่ย ดูนะคะ แพ็กเกจจิ้งนางแบบว่า โอ้ my god นางห่อแบบอย่างดีเลยนะคะ มันคืออะไรนะคะ โอ้โหห่อดีมากเลยนะคะ พี่ก็แกะยากมากเลยนะคะ โอ้โห กี่ชั้นเนี่ยคุณเธอ ได้แล้ว โอ้ยลุ้นไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อไม่รู้มีอะไรในนี้ โอ้หมุน กล่องมันหมุน เอาโอ้โหนะคะห่อมา เดี๋ยว โอ้ยตายแล้วมะระดูสิน้องเอ้ยกว่าจะมาถึงพี่เนี่ยมะระขึ้นลา มัน สงสัยน้องเก็บเขาเก็บซื้อแล้วเขาเก็บไว้มันในขึ้นลาเลย โอ้ยต้องไปเอาหมูสับมาแล้วนะคะมะระขี้นกนะคะ เดี๋ยวต้องมาเลือกตัดไอ้ที่มันขึ้นลาออกแล้วก็จะต้มเลยนะคะ ต้มมะระตำน้ำพริกกะปิเลยวันนี้ เดี๋ยวก็จะเอาไปใส่ช่องแช่แข็งนะคะ เราก็จะต้มแล้วเราจะไม่ต้มเราจะเอาไปใส่ช่องแช่แข็ง แล้วนี่อะไรพี่น้องเม็ดมะกรูด เม็ดมะกรูดกับเม็ดอะไรไม่รู้นะคะ น้องก็ส่งมาให้ อันนี้เป็นเม็ดมะกรูดพี่น้องจะเอามะกรูดมาปลูกนะคะ นี่เม็ดมะกรูดนะ เอาเห็นไหมนี่ นางอุตส่าห์เอาเม็ดมะกรูดมาให้ด้วย เนี่ยค่ะ เม็ดมะกรูดนางจะเอามาปลูกโอ้ยขอบใจมากเด้อน้องล่าเอ้ยมีสองถุงนะคะ เม็ดมะกรูด อันนี้เม็ดอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะคะตำลึง พี่น้องก็สิได้กินหมากตำเน้นมาดีละโอ้ยตำลึงพะนะตำลึงสองถุงนะคะ เม็ดตำลึงกับเม็ดมะกรูดอ้ายตื่นเต้นตรงนี้แหละค่ะ เพราะอะไรมันหายากมากพี่น้อง โอ้ตายแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาถาดมาใส่ก่อนนิดนึงนะคะ ไปหาถาดมาใส่ก่อน โอ้ยหล่นกระจาย ใส่กระจาดก่อนนิดนึงนะพี่น้องต้องเอาออกจากกล่องนะคะ ถาดค่อยกระเด้งกระจาย คือนางใส่กล่องไว้ ซื้อแล้วนางไม่ได้ส่งเลย เพราะว่านางทำงานนะคะ ฝากน้องที่ในเมืองก็ซื้อมา แต่ถ้าให้ร้านเขาส่งร้านเขาก็ซื้อเสร็จเขาก็ส่งเลย เราก็ต้องมาเลือกเอาอีกที แต่ลูกสวยมากนะพี่น้องเนี่ยลูกมะระขี้นกบ้านเราเนี่ย ลูกใหญ่แบบสวยเลยนะเนี่ยแซ่บเลยค่อยวันนี้ โอ้ยตายแล้วหุงข้าวหมดหม้ออีกแล้วยายฉิมข้าวหมดหม้ออีกแล้วมะระค่ะขึ้นลาทุกลูกเลยนะน้องนะ ดูสิเพราะว่าน้องเขาซื้อไปแล้วเขาเอาไปเก็บไว้เป็นวันอะค่ะในอุณหภูมิห้องมันก็คงจะร้อนอะเนาะแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรยายฉิมก็จะเอาตรงที่มันเป็นราออกตัดออกแล้วเราก็จะต้มนะคะ โอ้ยได้กินมะระขี้นกแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อหมูสับมาทำแกงจืดมะระขี้นกเด้อพี่น้องเด้อ เออ นี่เป็นมะระขี้นกนะคะหมดไปหนึ่งกล่อง อึบโอ้ยเอาไปวางไว้ตรงนู้นก่อนนะ ได้พริกมาด้วยนะคะ อีกกล่องนี้เป็นอะไรเนี่ย โอ้ยได้เม็ดมะกรูดมาเยอะเลยค่อยก็ดีใจแล้วเม็ดมะกรูดแถมได้เม็ดตำลึงอีก ลืมอีกอันหนึ่งดอกอัญชันพี่น้อง รอบหน้าจะให้นางซื้อผักเม็ดผักบุ้งนะคะ เพราะว่าใกล้จะหิมะใกล้จะเริ่มจะละลายแล้วเราก็จะได้ลงผักบุ้ง นางห่อดีเกินไปค่ะพี่น้องมันก็เลยแบบมันอบอ่ะ นางส่งมาตั้งแต่วันอังคารเนี่ยมาถึงเราวัน เม็ดเสร็จมาเมื่อวาน โอ้ยแกะไม่ออกอีล่าเอ้ย เจ้าคือขอให้ค่อยดีแท้ แกะไม่ออกพี่น้องเออ โอ้ ปั้มกันสุดฤทธิ์กว่าจะแกะได้ มาดูว่ากล่องนี้เราจะได้อะไรนะคะ มีมะระขี้นกมีเม็ด ตำลึง มีพริกหยวก อันนี้เป็นฟักแมวนะคะฟักแมวสิ่งที่เราอยากได้ก็คือตัวนี้เลยนะคะ อยากได้ฟักแมวดูลูกฟักแมวลูกฟักแมวนี่ยังสวยอยู่เลยนะคะแต่มะระขี้นกเนี่ย มันขึ้นรา ได้ฟักแมวมานะคะ เยอะเลยโอ้ยตายแล้วได้ของอร่อยมา ของที่อยากกิน เดี๋ยวจะตำยำฟักแมวตำฟักแมวโอ้ยอันนู้นก็อยากกินอันนี้ก็อยากกินพี่น้องไอ้เมนูข่อยขึ้นหลายแต่มื้อนี้ ได้ฟักแมวมากี่ลูกนี่3 4 5 6 7 7ลูกนะคะเราก็จะใส่ช่องแข็งนะคะ ราคานี่ไม่รู้นะคะเพราะว่าน้องเขาซื้อให้ก็ต้องโทรไปเคลียร์ราคากับน้องเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้ายังไงก็จะแจ้งที่หลัง ที่ท้ายคลิปแล้วกัน เออ ค่าส่ง 4 ยูโร 20 ส่งมาจากในเมืองหลวงนี่ไกลมากนะคะ ค่าส่งถูกมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ ว่าวันนี้ยายฉิมได้ของแซ่บอะไรมาบ้างนะคะ มีมะระขี้นกนะคะ มะระขี้นกที่นางอยากได้ แล้วก็ฟักแม้วนะคะ ฟักแม้วบ้านเราเรียกอะไรอีกอันนึงไม่รู้นะ มะระหวานอ่ะ แล้วก็ได้พริกหยวกมา โอ้ย เมนูค่อยสุดแซ่บเลยวันนี้ ไปแล้วค่ะ ไปทำกับข้าวแล้ว หุงข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ มาให้กำลังใจยายฉิม แล้วก็ได้เมล็ดผักนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Kiitos, moi moi. Thank you for watching. See you next time นะคะ